อันนี้เป็นนกยักษ์ใช่ไหม
ตัวใหญ่กว่ายีราฟตัวเนี้ย
ว้าว ตัวไหนตัวไหน ว้าวไหนไหนไหน โอลี่มาอะไรอ่ะอุ๊ย เขาเป็นไข่ด้วย เขากำลังหวงไข่เขาใช่ไหมเนี่ย ไข่เขาออกมาเป็นตัวแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห กระพริบตาได้ด้วยนะ ว้าว โอ้ตัวนี้คอยาวมากๆเลย ไหนครับโอ้โห โอ้โห ปัน
ครับ
ชี้ให้เพื่อนๆดูเร็ว
นี่ครับ
ตัวอะไรครับบอกเพื่อนๆเร็ว
ไม่ใช่ตัวอะไรซ้ำหาง
หางไหนคะ ว้าวอันนี้คือหางไดโนเสาร์ค่ะเด็กๆ
เฮ้ยลูกลูกหางก็ไม่จริง
เอาลิชอบไหมคะ อาถอดแมส
แม่คะ
โอลิโอลิ bye bye ก่อนนี่นี่ตรงนี้ค่ะ bye bye กล้อง bye bye ดูสิ โอปัน bye bye ก่อน ดูดู โอ้ว้าว
สวัสดี
อันนี้เขาอยู่กันอย่างนี้
น้อง
อันไหนครับ
น้องไดโนเสาร์ครับ
น้องไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นเหมือนนกไหมครับเพื่อนๆ เอาถอดไหม
เป็นเหมือนนกครับ
เป็นเหมือนนกบอกเพื่อนๆเร็ว
นกฟลามิงโก้
ตัวนี้มีเสียงร้องด้วยนะ
แม่ครับ
ไหนครับ โอ๊ย หน้าตาน่ารักจังเลย
มาดูข้างในสิ
พาราโซ
แม่มาเราจะ
โล อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูข้างในนี่
พาราโซโร โลพัสนะครับ
กา
ไหนอุ๊ยมีลูกเขาด้วย เห็นไหม น่ารักจังเลย
เฮ้ยมีต้นสับปะรดด้วยสับปะรด
ไหนต้นสับปะรดครับ โอ้โหสับปะรด
ด้วย
ต้นสับปะรดเขากินผักเป็นอาหารใช่ปะ โอ้อ้าปากได้ด้วยอุ้ยแกว่งหัวได้ด้วยอ่ะ โอ้ตัวนี้ก็ส่ายหัวได้นะ เหมือนจริงมากๆเลยอ่ะ อุ้ยดูสิ เละเละมาดูตัวนี้แล้วค่ะ อ้าปากได้ด้วยพี่ปัน
หรือว่ามันไม่ขยับ
โอ้โหเด็กๆชอบมากเลยนะคะพี่โอปันชี้ให้เพื่อนดูแล้ว ดูดูปากมัน โอ้โห น้องๆดูปากมันสิคะ ตัวนี้กินเนื้อนะคะฟันเขาจะแหลมๆแบบนี้ โอ้โหเหมือนมากเลยนะคะ อ้าปากเลย ดูหาง หางก็ขยับ อ้าปากได้ด้วย หน้าตาเหมือนจระเข้เลย ว้าว นี่ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ นี่ตัวนี้หน้าตาใจดีมากเลยอ่ะ ปันตัวนี้หน้าตาใจดีไหมครับ
ดูครับ
นี่ตัวนี้หน้าตาใจดีนะ
โอ้
โอ้ตัวนี้
นี่เรามาถึงตัวใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
โอ้เรามาถึงตัวใหญ่ที่สุดในโลกแล้วไหนคะ ไปดูกันเลย โอ้โหใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห โอลิชอบไหมคะ
เราเลย
อ๋อไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะ
เรา
ไปดูเร็ว
เรา
ดูใหญ่อ๋อหนูจะโอลิก็มีไดโนเสาร์เดินโชว์เพื่อนๆสิคะ ไหนคะ ว้าว ก็มีไดโนเสาร์เหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ
ดุกันนะ
ไหนคะ
เขาดุกัน
อุ้ยเขาดุกันเขาทะเลาะกันหรือเปล่า
ใช่
เขาดุกันเออโกรธกันแล้วค่ะเพื่อนๆวายเขาโกรธกันหรือเปล่า โกรธกันหรือเปล่า เขาคุยกันนะแม่ว่าน่ะ
แต่ว่าหนูเห็นในสายพันธุ์ไดโนเสาร์กินเนื้อเขาจะชอบต่อสู้กัน
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ อ๋อเขาจะต่อสู้กันใช่ไหมครับ
แล้วตัวหนึ่งไปนอนบนพื้นตัวหนึ่งกินเนื้อตัวที่นอนบนพื้น
แล้วอะไรอีก เหรอคะ
ครับ
ว้าว ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะคะเทียบจากเด็กๆได้เลยค่ะเนี่ย โอ้โหเทียบจากเด็กๆนี่ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ดูดิใหญ่มากๆเลยค่ะน้องๆ พี่ปานตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ว้าว
ใหญ่ที่สุดในโลก
เหรอเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้
ไทแรนโนซอรัส ทีเร็กซ์ใช่ไหม
ครับตัวใหญ่กว่าคนเขากินคนนะ
เขากินคนไหน
เนี่ยแม่
อ๋อนี่ก็คือเขาวัดมาแล้วว่าคนตัวใหญ่กว่าคนนะใช่ไหม
คนยังแค่ขา
เหมือนมากเลยนะคะเนี่ย ดูเล็บเขาดิ เล็บแหลมด้วย ตัวใหญ่มากเลยถ้าเห็นอยู่ในป่าวิ่งเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยมีตัวคอยาวด้วยเราไปดูคอยาวกันไหม
ไหนอ่ะ
เฮ้ยมีเสือด้วยไปดูเสือกันเถอะ
ไหนเสือ
นู่นไงลูก
นั่นเหรอ เฮ้ยเขาไปอยู่อะไรอยู่
นี่ ว้าวอันนี้เสือใหญ่ ใช่ไหม ไม่ใช่เขาเรียกอะไรสไมโลดอน
มีเวลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเที่ยว โลกไม่ได้ โอ้บินได้เลย
ค่ะ
โอ้ยหมูป่า นี่
ไหน บ๊ายบายบ๊ายบาย ม้าฮิปปาเรียน โอ้ตัวนี้เหมือนมากเลยอ่ะน้องๆ อ๋อ ว้าวอาปากแล้วด้วยค่ะ ดูเขี้ยวเขาดิ ไหนลูก อันนี้ตัวอะไรครับ
วัวที่เขาวิ่งอยู่ในหนังเป็นฝูงอ่ะ
อโทซิแรปเตอร์ ที่เป็นฝูงอยู่ในหนังเหรอคะ ว้าว โอ้ นี่ นี่มีคอยาวตัวใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆอุ้ยอันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย เหมือนแรดเลย เอลาสโมเทเรีย เนี่ยนะคะ
โอ้เขาตัวใหญ่กว่าคนมากที่สุด
เขาขยับไหม
ตัวใหญ่กว่ามนุษย์
โอ้ดูเขาเขาดิ โอ้โห ปันดูคอยาวนี่โอ้โหฝั่งนั้นก็มีนะน้องๆนี่ก็จะเป็นที่ที่เด็กนั่งหยอดเหรียญ ดูตัวนี้นะใหญ่มากๆเลยถ้าเทียบกับพี่ปันน่ะ พี่ปันตัวเล็กๆไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก โอ้โห
แม่มารู้
เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูนะโอ้โหดูนี่ มองไม่เห็นเลยค่ะเขาตัวสูงมากเลยโอ้โหคอเขาจะสูงเท่าตึกเซ็นทรัลแล้วนะเด็กๆเขากินอะไรเป็นอาหารล่ะ คามาลาซอรัส อุ๊ยน้องวิ่งมาแล้วโอลิค่ะ
แม่มันไม่ใช่คาโบโซลัสเหรอ
ใช่ไหม
คาโบโซลัสคือไดโนเสาร์ที่
หรอ
คอยาว
โอ้โหตัวใหญ่มากๆเลยเด็กๆดูดิ นี่มีไข่ด้วยนะ นี่อันนี้ตัวอะไรคะ อุ้ยมีปีกด้วย มีปีกด้วยตัวอะไรครับพี่ ชอบไหมพี่ชอบไหม
สับปะรดอีกแล้ว
น้องโอลิชอบไหม ชอบไหมคะ
อ้าว
บ๊ายบายเร็วลิบ๊ายบายก่อน <laughs> มีปีกได้ โอ้ยมีตัวนี้ด้วย ปานดูตัวนี้ดิ เนี่ย
แล้วตัวนี้เขาขยับไหมครับ
ตัวนี้ขยับไหมครับ
ครับบอกยัง
อันตรายเขาบอกอันตราย <laughs>
แม่ดูนี่ดิ
นี่
ถ้าเราเห็นตัวแบบนี้ต้องรีบวิ่งเลยนะเนี่ย
ไหนคะ เราต้องทำยังไงคะ ต้องวิ่งเลยเหรอคะ ซาลาโตซอรัส
เนี่ย
เราต้องกินอะกินเนื้อเป็นอาหารแน่ๆเลยค่ะเด็กๆ
ไป
อุ้ยตัวนั้นก็สวยนะ นี่ไง ตัวเนี้ย อ๋อ เขาเห็นเราด้วยนะ ดูดิเขาเห็นเราด้วยเด็กๆ นี่นะคะเป็น อาณาจักรของไดโนเสาร์รวมทุกไดโนเสาร์อยู่ที่นี่แล้วนะ โอ้โห เอ้ย มา โอ้โห
ตัวนี้คือไดโนเสาร์ที่ตัวอะไรก่อนโลกครับ
ตัวอะไรนะคะ
ไทแรนโนซอรัส
ว้าว ตัวใหญ่ไหมลูก
นี่คือตัวอะไร
โอลิชอบไหม โอลิชอบไหมคะ โอลิชอบไหม โอลิกำลังตื่นเต้นนะคะ น้องก็กำลังตื่นเต้นว่าไดโนเสาร์อะไรมาเยอะขนาดนี้โอ๊ยลูก เจ็บไหม ไม่เจ็บโอ้ ค่อยๆเดินค่ะลูก ค่อยๆเดิน ไม่เจ็บนะคะ โอเค ไม่เจ็บค่ะ ไป ไปต่อนะคะ ไป เย่น้องไม่เจ็บน้องไปต่อแล้ว ค่อยๆเดินค่ะ ระวังล้มค่ะลูก <laughs> ตัวนี้ก็ใหญ่นะเด็กๆ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก หน้าตาดุ ดุเลย ว้าว หน้าตาดุ หน้าตาดุ ค่ะ อย่าวิ่งค่ะ ค่อยๆเดินค่ะ <laughs> ค่ะ ไหนครับ
เคไหมไม่เอานะ โอเคหรือเปล่า ไม่เอานะ เอาอย่าเอารถไฟมา
โอ้ยมีรถไฟด้วยเพื่อนๆ อยู่ข้างบนนั้นเป็นรถไฟเห็นไหม รางรถไฟลอยฟ้ามาแล้วบ๊ายบายแล้วเด็กๆบ๊ายบายรถไฟแล้ว บอกน้องดูเร็ว โอ้โห รถไฟมา รถไฟเห็นไหม
ทำไมตู้เขาห่างจากกันมากเลยอะไม่อยาก
ครับ เขาเป็นโบกี้ครับ
ถ้าคนเดินเฉียงตู้นี่ตกแน่ๆ
ขบวนรถไฟ หมดแล้วครับบ๊ายบายเลย รถไฟหมดแล้ว
ไปเร็ว
ไปแล้วครับเพื่อนๆครับ